โอ้ เห็ดกอนี่แหม เต็มอะยะอยู่ โอ้ เหยียบ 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 โอ้ เกือบเหยียบ โอ้ เกือบเหยียบอันใหญ่ทุกคน ดูดิ เขามาอยู่ข้างล่างเนี่ย ป๊าด โอ้โห ทุกคนจ๋า ใหญ่มาก โอ้โห ดีนะ เดินขึ้นมาถึงหม่อง เต็มเนี่ย ว้าว กอนี้ กอนี้ กลุ่มนี้แหม จังซี่เลยเนาะจ้ะ จะได้บ่ต้องเลือก นี่นะ เจออีกแล้ว เจออีก เสียดาย แห้งแล้ว เอาไป Blomkålsvamp มันเฒ่าแล้ว มา ไหม มันไหน มันยังไม่แก่เลย แต่ว่าแม่แป้งไม่เอาหรอก ปล่อยเข้าไป เป็นเชื้อ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย วิ่งขึ้นเขา โอเค เน่าเลย อันนี้ได้อยู่ เห็ดตรงนี้ขึ้นแล้ว โอ้โห ใหญ่มาก เจอแล้วค่ะทุกคน อ่อนๆ เลย เห็ด Blomkålsvamp เห็ดกะหล่ำ หิวข้าว งามอยู่อันเนี้ย เห็นไหม เน่าแล้ว ตรงนี้มาเก็บรอบที่สองนะคะ ยังขึ้นอยู่ โอ้โห ขาสวยมาก ทำสะอาดอยู่บ้าน นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่แป้งถ่ายไว้ในตะกร้าก่อนเนาะ ตะกร้ามันจะได้ไม่หมุนไปหมุนมานะ ข้างหลังเนี่ย จ้ะ ตามมาคลิปหน้าคลิปใหม่เลยจ้า สวัสดีจ้า